เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เขาบางมาก ซึ่งไม่ตรงกับสเปคที่เข็มตั้งใจ เกิดปัญหามากมายนะคะ ทั้งกล่องนี่เธอมันคือห้าร้อยเล่มมาก ทุกคนคะ ตอนนี้คือเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ทุกคนจำน้องคนนี้ได้ไหมคะ น้องเปียที่เข็มบอกว่าเป็นของขวัญจัดทำพิเศษให้สำหรับรอบเปิดตัวแต่งประโยคภาษาเกาหลีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือน้องคนนี้เข็มตั้งใจจัดทำมาให้เพื่อเป็นของขวัญโดยเฉพาะนะคะ เอ่อ ทีนี้ตอนนี้น้องเปียก็เดินทางมาถึงแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าของขวัญเล่มนี้นะคะที่เข็มต้องการเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเล่มตัวอย่างเนี่ยความหนาจะมีความหนาค่อนข้างเยอะ รูปแบบต้นแบบเนี่ยเข็มต้องการทั้งหมด สี่สิบ หน้ากระดาษ แต่ด้วยการสื่อสารที่เข้าใจผิดกัน เกิดปัญหามากมายนะคะ น้องเปียได้เดินทางมาถึงแล้ว น่ารักนะคะ ข้างนอกน่ารักเลย แต่ทีนี้เข็มจะให้ทุกคนดู อันนี้ทุกคนจะเห็นนะคะว่าเป็นน้องเปียที่ทำมา ดูนะดูความบาง บางบางเฉียบนะคะ หมดแล้ว มันไม่ได้จริงๆ มันบางมาก ทีนี้มันไม่ได้มีแค่นี้ทุกคนเข็มจะให้ดู นี่เธอมันคือห้าร้อยเล่มมาก ดูสิ แล้วข้างในอีกนะ ตกใจมาก หยุมหัวกัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือน้องเปียที่มาถึงมือเข็มเนี่ย สิบสอง หน้ากระดาษเท่านั้น ซึ่งไม่ตรงกับสเปคที่เข็มตั้งใจ ตอนแรกนะคะที่เราได้น้องเปียเล่มนี้มาใช่ไหมคะ แล้วเราก็คุยกันว่าเฮ้ยแบบมันบางมากบางจนแบบคือปลิวไปกับลมได้เลยใช่ไหมเราก็คุยกันว่าแบบไม่สามารถให้เล่มนี้กับทุกคนไปได้จริงๆ เพราะมันบาง เราคุยกันว่านักเรียนสั่งกี่เล่มแล้วได้เท่าไหร่ มีสิทธิ์ได้รับเท่าไหร่ ก็คือเพิ่มเป็น double ให้นักเรียนไปเลย สมมติได้ห้าเล่มเราให้ไปเลยสิบเล่มแบบนี้นะคะ แต่คือด้วยความที่เปิดปุ๊บหมดเล่มปั๊บเข็มก็เลยรู้สึกว่า <laughs> อันเนี้ยคือให้ให้ไม่ได้จริงๆก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเค เดี๋ยวสั่งใหม่โดยที่ต้องการน้องให้มีความหนา สี่สิบ หน้ากระดาษเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นตอนนี้น้องกำลังจัดทำอยู่ ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเปียนะคะ มาถึงในวันส่งก็คือวันที่สองเดือนอะไรอะ วันที่สองกันยานะคะทุกคนเออแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่เข็มจะแจ้งก็คือ ทุกคนจะได้น้องเปียเล่มจริงนะคะ แต่ว่าเล่มสลิมเนี่ยเข็มจะเพิ่มไปให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะว่าน้องทำไมบางเฉียบขนาดนี้นะคะ ให้ไปด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าตัวจริงของหนังสือแต่งประโยคเป็นยังไงบ้าง น้องน่ารักมาก อันนี้คือตัวจริง นี่ นี่น่ารักมาก ดูสิ เออทำเปิดนิดนึงเออน่ารักถ้าสั่งเข้ามานะคะ ก็ไม่ต้องรอน้องแต่งตัวนาน เดี๋ยวเข็มจะทยอยแต่งตัวน้องไว้เลยนะคะ แล้วก็จัดส่งพร้อมกันวันที่สองกันยายนนี้นะคะ และนี่คือเรื่องที่เข็มจะเข้ามาแจ้งค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ตกใจเหมือนกันก็เลยรีบเข้ามาบอกทุกคนว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้เข็มและแก๊งปลาเข็มด้วยนะคะ แต่งประโยคฉบับอัปเกรดเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเข็มจะแนบลิงก์รายละเอียดของหนังสือเล่มนี้เอาไว้ให้นะคะ เล่มนี้เข็มอัปเกรดเยอะมาก เนื้อหาเยอะขึ้นแบบฝึกหัดเยอะขึ้น จัดทำคลิปเพิ่มขึ้นเยอะมากตั้งแต่เล่มที่แล้วเนาะเราทำชั่วโมงกว่าๆ เล่มนี้เราอยู่กันห้าชั่วโมงกว่าๆ ดังนั้นเล่มนี้แต่งประโยคได้เก่งขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้เข็มเข้ามาเพื่อแจ้งรายละเอียดด่วนๆ เท่านี้ค่ะทุกคนไปแล้วอันยอง